โยสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง GawGaBa ครับ วันนี้ก็อยู่ในช่วง Solo กันอีกเช่นเคยนะครับ แล้วก็เป็น part ที่ 2 ของซีซั่น STEEL WAVE แล้วเกมวันนี้จะเป็นยังไง เชิญไปรับชมพร้อมๆกันเลยครับผม I found the map โอเค เจอห้องพอดีครับ วิลล่า เล่นฝั่งรับก่อนด้วยครับ จะไปแบนเทเชอร์ไปเพื่อนๆ โอ้โห เขาได้มาเป็นตี้ป่ะวะ Hi guys My God เรามันเสียงส่วนน้อยวะอ่ะ นี่ตอบมาแล้วครับ มิล่าโอเคผมว่าแบนไอโคไม่ก็เมลูซี่อะสองตัวนะ จริงๆเมลูซี่เราเล่นได้นะ ถ้าเรารับก่อนเนี่ย เราเน้นแบบเก็บแต้มให้ได้เยอะๆนะครับ เราก็ไปลุ้นว่าฝั่งบุกเราจะเจาะเขาเข้าไหม ซึ่งด่านนี้เมลูซี่ผมว่าจริงๆด่านมันกว้างแล้วมันเข้าได้หลายทาง แต่มันก็ป่วนใช้ได้นะ ถ้าแบบเราแปะไว้ทางเข้า site อะไรเงี้ย เขาก็จะยึด site ยากหน่อยนะครับ ผมว่าไป roam ดีกว่าทุกคน เพราะว่าน่าจะคุยกับเพื่อนยากอยู่นะ แต่ถ้า roam นี่เราก็เอาตัวรอดคนเดียวไงนะครับ จริงๆ roamer เนี่ยมันก็อาศัยข้อมูลของฝั่งเราด้วยก็ได้นะ แบบใครที่อยู่ใน site เนี่ยสามารถที่จะเล่นกล้องบอกจุดให้เราได้นะครับ เราก็ roam ไป แบบคาดคะเนว่าสมมติเพื่อนขอเอาว่ามันพัง barricade ตรงนู้นตรงนี้นะครับ เราก็แบบ move position ให้ได้เปรียบได้นะครับ จริงๆสำคัญนะ แต่เล่นคนเดียวก็ได้นะ ถ้าเพื่อนไม่ยอม call <laughs> เศร้า มีดราม่าอะไรเนี่ยจริงๆมีล่าด่านเนี้ย คือมันได้เปรียบห้อง study ใช่ไหม ถ้าแปะตรงเนี้ย แต่ถ้าพอเขาขุดพื้นปุ๊บนี้ คือเสียกระจกฟรีๆกลายเป็นว่าเราเล่นยากไปเลย โอ้ได้โดน2อันเลยวะ I got two drone ผมว่าจะรอ spawn peek สักหน่อยเสียงวิ่งมีปะป๊อกปักป๊อกปักปักเก็บไปกล้องยังไม่แตกนะ เดี๋ยวถ้าเขาห้อยระเบียงอะหรือว่าเขาอยู่ตรงระเบียง เราสามารถเคาะยิงได้ เห็นซ้ายมือผมปะซ้ายสุดจอเลยนะ ที่เป็นหน้าต่างนะครับ แต่ผมระแวงหลังผมจะจัดเลยตอนนี้โอเคแตกหนึ่งจะค่อยเคาะออกไป ยังไม่มีใครอันนี้วะ เฮ้ยเหมือนมีคนโดนมาเช็คเรานะ จงเคาะหน้าต่าง โอเค โซเฟียหน้าตายแล้ว โอ้โห ยิงเกือบไม่โดน คือกิฟสามเหลี่ยมมัน ข้อดีของมันคือซูมไวนะครับ แต่ก็จะแลกมาด้วยกับการคุม recoil ที่ยากขึ้นนะครับ ถ้าเทียบกับ grip ตั้งเนี้ย คือ grip ตั้งนี่คือแบบ นิ่งกริปนะ สำหรับปืนบีจิวอะแต่ผมชอบอะไรที่มันซูมไวนะ หลายคนถามนะว่าใส่เลเซอร์อย่างนี้ศัตรูเห็นไหมนะครับคำตอบคือเห็นนะครับ แล้วมันดียังไง ข้อดีของมันก็คือ hip fire แม่นนะครับ หรือว่ายิงแบบไม่ซูม จะทำให้โดน สังเกตเป้าเราไหม เป้าผมอะเห็นไหมที่เป็น โอ้โหบอก hip fire แม่น hip fire แม่น เฮ้ยโดนอยู่ไหนวะขอยิงโดนหน่อย จะพูดถึงเรื่องเป้าใหม่ คือเป้าอะถ้าเราไม่ใส่ เลเซอร์นะ เป้ามันจะประมาณนี้ ยืนเฉยๆนะ ตอนยืนเฉยๆ แต่พอใส่เลเซอร์มันจะประมาณนี้ครับ คือมันจะบีบลงทำให้แบบ hip fire แล้วกระสุนมันเกาะกลุ่มขึ้นนะครับ แต่ถ้า ไม่ใส่เลเซอร์มันก็จะกระจายตัวเยอะกว่านี้นะครับ No matter.
Okay.
โอ้ nice C4 ผมมีความรู้สึกว่ามันเหมือนจะมีตัวใกล้ๆผมตัวหนึ่ง อันนี้คือความรู้สึกนะ เสียงไม่หลุดเลยวะ เป็นเสียงบันไดแดงนะครับ บันไดแดงแน่ๆ นั่นไง เห็นแบบ ตัวเดียว โอเค พอดี บอกเลยว่า timing ดีจัดๆถ้าเราได้แต้มฝั่งรับอีกแต้มหนึ่งนะ เราก็น่าจะเล่นสบายแล้วครับ ขอบุกให้ได้ตาเดียวนะ ผมเล่น Vigil ยาวๆเลย ตอนนี้ คือ Vigil ด่านนี้ผมว่าน่าหยิบมานะ เพราะว่าด่านมันกว้างนะครับ ถ้าเขาจะโดนเช็คเราจริงๆนะ คือมันจับจุดโคตรยาก เพราะว่า จุดแอบนี่เยอะมาก ดูด่านนะครับ แล้วก็มีอยู่2ชั้นด้วยใช่ไหม มี basement อีกนะ ทำไปเล่น จริงๆมี3ชั้นดิ ชั้น1ชั้น2 แล้วก็ basement นะครับ คือถ้าเล่น Vigil นี่ตามตัวยากนะคาเวล่านี่ก็จริงๆผมไม่ค่อยแนะนำให้เล่นเท่าไหร่นะ เพราะว่าด่านมันกว้างมันเสียเปรียบเรื่องระยะการยิงอยู่แล้วนะครับ ปืนพก แต่ถ้าด่านแคบๆเนี่ยผมแนะนำคาเวล่านะ ด่านกว้างๆแบบนี้ผมแนะนำ Vigil ถ้าใครถามแบบว่าคาเวล่ากับ Vigil เล่นแบบไหนดีพี่นะครับ ช่วยได้ เพราะ Vigil ปืนมันนิ่งนะครับ แล้วก็ยิงระยะไกลนี่พอสู้ได้ ประมาณนั้นนะครับ แต่จริงๆมันก็แล้วแต่นะครับ คาเวล่ามันก็ไม่ใช่ไม่ดีนะครับ ถ้ามันดักตัวที่แบบลัดเข้ามามันก็ได้ interrogate มันก็ได้เปรียบไปนะครับ อะไรประมาณนั้น กูตามอ่ะ ไปไหน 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 ลอง spawn peek อีกรอบ เผื่อได้รอบนี้ ขอฟังเสียงวิ่งชัดๆหน่อยดิ ก๊อกก๊อกหน่อย โอเค มีคนเกิด โอ้ มีคนห้อยแล้ววะ โอ้ พิกเซลนิดเดียวอะ คือมัน bathroom on window bathroom โอ้โห ผมมองไม่ค่อยเห็นนะ อ๋อพลาด ช็อตนี้ ถ้าเราตายเราก็ขอเอาให้เพื่อนนะครับ ผมว่าคาร่าได้ยิงนะ One more. Careful. Pushing. On stair. SO stair. Pushing down stair. Oh my god! Injure. Injure on stair. Astro. What's it? You can get him. Reviving. Sophia slow, solo. Yes. มันไปไหนวะ มันน่าจะเจาะห้องขวานะ ผมว่า แคปแคน ห้องเจาะ ผมว่ารูตรงนี้ได้อยู่ ถ้าเข้ามานี่เหลี่ยมนี้ได้เปรียบอยู่นะ เสียงชัดมาก โดรนนี้ เลิกเล่นแล้ว เข้ามาข้างในแล้วผมว่า แผ่นขวาใกล้เลย Nice เดี๋ยวเช่ เอาเรื่องนะเพื่อนเรา ฟันพื้นโชว์ไปหนึ่งดอก ตูดแตก เอาละฝั่งบุกครับ เกมนี้จะเกมไวหรือเปล่า ต้องมาดูกันนะ ว่าผมเล่น IQ ดีกว่า จริงๆ IQ ปืนเนี้ยเก่งมากเลยนะ ผมเล่นปืนนี้ดีกว่า คือ damage เยอะนะ 37 นี่ถือว่าเยอะนะ แฮกเฉย <laughs> สเมิร์ฟ yes I don't know <laughs> คือมันบอกว่า ทำไมคนที่ smurf ทุกคนมันแบบ ชอบเล่น BG กับ IQ วะ อ้าวกูจะรู้ไหมเนี่ย รอบนี้ผมว่าเราไปตีทาง เขาเรียกว่าอะไร ห้องกวางนะครับ แล้วเราก็ไหลเข้า site ไปเลย <laughs> แบบไม่ต้องขอ info เพื่อน เราโดนเช็คเองไหลเอง นักเลงพอ จริงๆเกมนี้ information หรือว่าข้อมูลเนี่ย ผมว่า สำคัญนะครับ แบบมันต้องคอยป้อนข้อมูลนะมันถึงจะคาดคะเนเดาทางฝั่งตรงข้ามได้นะครับ โดยเฉพาะเรื่องตำแหน่ง 190. ไปไหนแล้ววะ โอเคโตตาย ผมว่านายตีโผล่เนี่ย เฮ้ย อ๋อผมคิดว่าผมยิงตายแล้ว จีจี <laughs> เกมนี้จบไวป่ะ ตอนแรกผมคิดว่าผมยิงตายนะ ผมเลยหยุดยิง เบียดเอ้ย ก็ถือว่าได้อยู่นะครับ จบไวจบไว โอเค แล้วก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ part นี้ ยังไงก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ เจอกันครับผม
Break, break, break it all down for you. I ain't never giving up, I ain't never You know I'm taking that crown from you. I ain't worried about you, I ain't So let me break, break, break it all down for you. I ain't never giving up, I ain't never You know I'm taking that crown from you. I ain't worried about you, I ain't here to make friends.